มานั่งดูข้าวกำลังก้มรวงนะครับนะครับ เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนาข้าวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อค่ะ จากสุโขทัยค่ะ
นะครับ คุณอ้อสุโขทัย ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ค่ะ
คุณอ้อ
ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
นะแปลงนาข้าวของคุณอ้อกี่ไร่ครับ
สิบเจ็ด ไร่ค่ะ
สิบเจ็ดไร่นะครับ ข้าวพันธุ์อะไรครับ คุณอ้อ
กขเจ็ดสิบเก้าค่ะ
กขเจ็ดสิบเก้าปีนี้ข้าวสวยงามเลยทีเดียวนะครับแตกต่างจากทุกปีไหมครับ
แตกต่างมากค่ะ
อืมแตกต่างยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
เออ คือตอนเรายังไม่ได้ใช้โฟร์ทีนี่คือ ข้าวจะเม็ดไม่ใสอะค่ะ แล้วดูแบบเหมือนคอรวงจะแห้งด้วยอะค่ะ
อืม
พอเรามาใช้รู้สึกว่าข้าวเม็ดสวยเม็ดใสแล้วก็ดูแบบมีน้ำหนักดีอะค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณอ้อได้เอาโฟทีมาใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับดูดีกว่าทุกปีเนาะ
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วปีนี้คุณอ้อได้ลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ลดต้นทุนคือครึ่งเลยค่ะ
นะครับแต่ก่อนใช้ปุ๋ยกี่ลูกเนี่ยสิบเจ็ดไร่
สิบห้า
อืมแล้วรอบนี้ใช้ไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดถึงแปด ลูกเอง
อ๋อก็คือลดไปครึ่งหนึ่งจริงๆนะครับแล้วพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนอะไรต่างๆ
ค่ะ คือลดค่ะ ลด ลดเยอะเลยค่ะ จากเคยใช้ สิบเจ็ด ไร่นี่ปกติใช้ สาม ขวดนะคะ ปกติยาฆ่าแมลง
อืม
ตอนนี้คือ คือผสมกับโฟทีหนึ่งซอง แล้วก็ยาฆ่าแมลงหนึ่งขวด คือฉีดได้หมด สิบเจ็ด ไร่เลยค่ะ
อ๋อก็คือใช้แค่ขวดเดียว
ค่ะ
นะปกติต้องสามขวด
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ลดเคมีภัณฑ์ไปด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าลดทั้งปุ๋ยลดทั้งเคมีภัณฑ์นะครับแล้วโฟทีหมดไปกี่ซองครับ
ค่ะ สี่ ซองค่ะ
สี่ซองเองเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหประหยัดไหมครับแบบนี้
ประหยัดมากค่ะ
เออนะครับถือว่าประหยัดมากเลยเนาะนะครับสิบเจ็ดไร่หมดโฟทีนะครับตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยนะครับแค่สี่ซองแบบนี้คุณอ้อจะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อไปค่ะ
อ่าใช้ต่อไปเนาะเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีใครมาเห็นแปลงนาข้าวของเราชื่นชมอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อมีค่ะ คนแถวนี้เขาก็มาดูมาถามเราว่าเราใช้ยาอะไรใช้ปุ๋ยอะไรข้าวเราทำไมถึงสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะปกติแปลงนี้ทำแล้วก็ไม่มีใครถามอะค่ะ <laughs> เพราะว่าข้าวมันเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วไม่ค่อยก้มค่ะ เวลาตอนที่เมล็ดเริ่มเต่งอะค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เมล็ดใสนี่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะถามว่า
อืมมัน
เราใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันเปลี่ยนแปลงอ่านะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ค่ะใช่ใช่